เต้ยลาแล้วแล้วค่ะ
เอาคิวไปคือกองให้มื้อนี้
<laughs> คิวข่อยทั้งเจิด เดินทางบ่ไกลค่ะเมื่อนี้ไป อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
โนนสัง 70โล50 โล
แน่ ที่แรกเจ้าบอก40บัดนี้ว่า50บัดนี้ว่า70
49กิโล
เดี๋ยวอีกจังหน่อยเขาสิดับไฟ
ประจำ
แต่ว่าอยู่นี่คือแบบ
ออร่า
คันออกจากไฟคือแบบนาเลจ้ะหน้าแรกก็ตัดเลยเนี่ย
อีเลีย
ขี้ฟ้างามงามขี้ตะเวนพ่วมสิขืนพี่น้อง ขอบคุณ คณะเจ้าภาพ ขอบคุณพี่น้อง อำเภอหยังก่อนดี
ภูเวียง
อำเภอภูเวียงสุขุสุขคนเด้อจ้า
ภูเวียง
เจ้าภาพเพิ่นแจกทิปเบิดคืนเอาโลด เดินทางต่อนะคะ ไปพักผ่อนก่อน โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ของฝากของตอนขอบคุณอีแม่เพิ่นเอาแจ่วบองมาให้แล้วก็หมูทอดว่าให้ลูกเอาไปกินนำทางนะคะ ไปแล้วพี่น้องพ้อกันมื้อแลงเด้อจ้า อะไร
ดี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 เจ
โอ้ ADM ติ
จะไม่เคยไปเที่ยวผับบ่
มันมาแต่ไสก่อนดีดีเจนี่
อ๋อตะกี้ทำงานอยู่ผับไง
พับใด
ตะกี้เป็นนักดนตรีผับไง
อ่ะ อ๋อเล่นดนตรีอยู่พับ
เขาเล่นดนตรีได้บริษัทดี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 เจ
อ๋อเป็นช่วงดีเจ
งาน
อันนี้เขาเตยแล้วแล้วกับดีดีเจติ
เมื่อบ้าน
เออ ไปโรงงาน